ตัวอย่างได้แม้กระทั่งผมเองนะ,ะมอเตอร์ไซค์รับจ้างยุคโซเชียลมีเดียชื่อคุณเดชชาติพวงเกตมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่สุขวิท71เคยเป็นที่รู้จักสมัยที่อยู่ที่วินสุขวิท71ปากซอยปีดี30แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยนะ,ะถ่ายคลิประเบิดเอาไว้คงจะจําได้เราก็อยากจะย้อนเหตุการณ์เยอะค่ะแต่เป็นกรณีที่ประมาณว่าถือระเบิดออกมาแล้วเกิดระเบิดเองนะ เป็นช่วงที่ประเทศไทยทุเทพมหานรครเกิดระเบิดขึ้นบ่อยครั้งในกทมช่วงนั้นเป็นที่รู้จักอายุ40ปีนะฮะมอเตอร์ไรับจ้างแล้วก็มีเครือข่ายสังคมออนไลน์สุดท้ายโด่งดังคงมีคนมาติดต่อเยอะหรือยอย่างไรอาจจะมีฝรั่งมังค่าคนต่างชาติมาติดต่อเจ้าตัวก็เลยไปฝึกฝนภาษาอังกฤษจนสามารถพูดคุยโต้อตอบกับชาวต่างชาติได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ ใช้เวลาว่างจากการเรียนรู้นี่ร่วมหกปีนะ <S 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 ถึงจะจบจริงๆเนี่ยจบในระบบปกติเนี่ยแค่ประถมหกแล้วก็ปริเรียนเขาเรียกว่าการศึกษานอกโรงเรียนจนจบมหกกสศอจบมหกในระบบเนี่ยปหกปรากฏว่าโอ้โห พูดเขียนอ่านภาษาอังกฤษได้ค่ะเขียนด้วยนะฮะตอนนี้นะ,พ,ะพูดเขียนอ่านพงข้อ,ขอ,ขอความถูกต้องโดยเจ้าตัวบอกว่าอย่างไรเริ่มต้นจากการซื้อดิกมาพกติดตัวแล้วก็เปิดดูคำศัพท์ค่ะมีดิกพกติดตัวไว้เลยถัดมาหาหนังสือภาษาอังกฤษมาอ่านซะ ถัดมานอกจากหนังสือแล้วฟังเพลงดีกว่าฟังเพลงภาษาอังกฤษเลยค่ะถัดมาอีกหน่อยเริ่มดูภาพยนตร์ที่เป็นซาวด์แทร็กภาษา,กษาอังกฤษเพื่อให้ชินกับภาษาและตอนนี้สนใจจะเรียนรู้ด้านคอมพิวเตอร์ค่ะกำลังจะหาเวลาว่างศึกษาอยู่นะคะ่ะตูช้ชมมะลองไปฟังดูไหมฮะเชิญครับ Meet Deshat Phongket from Sukhumvit, Bangkok. The 40-year-old is a street journalist, delivery man, Twitter sensation, and a motor... Meet shot from Sukhumvit, Bangkok. The 40-year-old is a street journalist, delivery man, Twitter sensation, and a motorcycle taxi rider. I start at uh, 6 a.m. in the morning. Uh, 6 a.m., and then I finish my work, like motorcycle taxi, around uh, 7 p.m. in the evening. 30 or 40 uh, passengers uh, sometimes is 800 baht sometimes it's 1000 baht uh, last time before i drive the taxi also but it's very, very hard to find the customer not like the motorbike taxi is good more than uh, the taxi because of the very traffic jam in bangkok a uh, long long time ago we we don't have the motorcycle taxi but Someday it's very traffic jam and the people want, uh, want to go to work but they cannot on time and then someone is thinking oh maybe have the motorcycle taxi and then now we are have many many motorcycle taxi because motorbike can can go by narrow and then can zigzag we can zigzag tuk tuk is bigger more than motorbike and a motorbike just small like this, we can go six seconds, like, But tuk tuk is cannot. Five kilometer is around sixty baht. Either uh, motorbike is seventy. It's expensive more than tuk tuk because we can go fast. Besides zipping around the capital, shot also keeps his thumbs busy with his smartphone on Twitter. Nine thousand plus uh, follow me in Twitter now. Because some people is uh, mention to me they said. Uh, please post the photo from Bangkok. I want to see like, here in the uh, 71 road in the morning when I start work. If very traffic, I just take the picture, take the photo and then twist to twist and leave post, Uh Sukhumvit 71 now is uh, heavy traffic. When we are free, we just play like this. <laughs> Is it very popular in very popular in Thailand? This one, the motorbike taxi. When we don't have customer, we just play like this. Of course, I enjoy the motorcycle and taxi because you can go anywhere. Sometimes, when it's no customer, I can go to the shopping mall and can walk around at shopping mall because I am just uh, working by myself. Uh, no, no boss, no boss. to ค o นโซ o l ี่น,นี่เป็นสกู๊ปข่าวเรื่องจาราจรของทีวีสิงคโปร์นะฮะเขามาทำก็คือคุณเดชชาติเนี่ย หมือนกับเป็นตัวละครเอกเลยที่เขาสัมภาษณ์ใช่พูดคล่องแคล่วเนื้อหาก็แบบคือพูดน่ารักด้วยนะคะแล้วเนื้อหาก็น่าสนทซับใจเพราะทาหน้าที่นอกจากทํามาหากินบอกถึงโครงสร้างการจราจรในกรุงเทพค่ะทําไมมอเตอร์ไซค์ถึงมามีบทบาทสําคัญใช่ยังทําหน้าที่คอยแจ้งข่าวสารการจราจรทางทวิตเตอร์มีแฟนๆตามเยอะโพสรูปภาพการจราจรอย่างสุขุมวิทอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเจ้าตัวบอกนะฮะว่าอยากจะให้คนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยนะฮะ ภูมิใจอาชีพขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างฝากถึงผู้ที่ต้องการจะเรียนรู้ให้หมั่นศึกษาตั้งใจโดยไม่อายการเรียนรู้ไม่อายที่จะพูดภาษาอังกฤษนี่ฮะฟังเสียงเจ้าตัวนิดหนึ่งให้สัมภาษนะฮะสนใจเริ่มอ่านดิกชันนารีมาเรื่อยแล้วก็อ่านทุกๆสื่อครับดูหนังฟังเพลงฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผมว่าคนทุกคนนี้ก็สามารถที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้นะครับคือผมว่าจริงๆแล้วความรู้ผมว่าบางครั้งมันก็ไม่จําเป็นต้องจบมหาวิทยาลัยหรืออะไรก็ได้คือมันเป็นความรู้นอกสถานศึกษาก็ได้เพียงแต่เราไม่ได้วุฒิไม่ได้อะไรหมายกันนั้นคือเป็นความรู้รอบตัวเราก็ระหว่างที่รอลูกค้าครับระหว่างที่รอลูกค้าก็เดี๋ยวนี้มันมีสมาร์ทโฟนโซเชียลนี่เหมอแล้วก็ กาไปอ่านข่าวใน t ว i t t e อร์เพราะว่าแล้วก็ใน Facebook มันมีบางคนที่มีแฟนเพจที่เป็นคนสอนภาษาอังกฤษอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ไปตามตามเขาอะครับเพสจะมีบแบบว vocabulary อะไรอย่างเงี้ยคำศัพท์อะไรแล้วก็ไปอ่านตามเขาเวลาเขาทวิตอะไรมาหรือโพสอะไรมาเราก็ได้อ่านตามเขาก็จำเอาอย่าง คุณแอนดรูวิกใช่ไหมครับที่เขาเป็นครูสอนฝรั่งที่เก่งๆที่พูดไทยเก่งๆผมก็ตามเขาอยู่ทางเทวิตเตอร์ครับก็อ่านเขาแล้วก็จำเมา่อเขาจะสอนนะครับสอนภานษาอังกฤษผมก็อยากจะเห็นวินมอเตอร์ไซค์ที่สนใจภาษาอังกฤษเหมือนผมนะครับคืออยากให้เพื่อนๆชาววินเนี่ยอ่านภาษาอังกฤษเยอะ ถึงแม้ว่าจะได้ม่งไม่ได้มากก็ถ้ามีดิกชันนารีนะครับคือดิกชันนารีไทยอังกฤษใช่ไหมแล้วก็พยายามหัดอ่านภาษาอังกฤษแล้วก็อ่านคำแปลมันอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็ไม่ยากเกินไปนะววนเรารู้ภาษาอังกฤษเยอะๆครับเพราะว่าเวลาฝรั่งมาขึ้นรถเนี่ยเราจะได้ต่อรองราคากับเขาได้หรือว่าเขาบอกไปที่ไหนเราก็สามารถที่จะไปได้ครับโอเคฮัลโหล everybody uh, English language not so very hard if you want to learn you re just reading the English book English translate to Thai. You can use just reading every day. Reading English every day, every day. Even when you go to the toilet, you just bring your dictionary, English dictionary, to go to the toilet and sitting, and you can read, you can learn.